ทุกๆคนที่อยู่ศูนย์เขาล้านนั้นไม่เคยคิดนะครับว่าเสด็จจะเสด็จไป เพราะว่าเป็นชาวอพยพคนหนึ่ง หรือก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สำคัญ เห็นเฮลิคอปเตอร์ลง แล้วก็ต่างคนก็ต่างคุยกันว่าเสด็จพระราชินีเสด็จมา ต่างคนก็ไม่เชื่อ แล้วก็ทหารผู้ดูแลก็ไม่เห็นว่าอะไร เด็กเนี่ยเขาก็วิ่งไปเข้าแบบว่าใกล้ชิดมากแล้วก็ต่างคนก็คิดว่าสงสัยไม่ใช่สมเด็จมั้ง พวกผู้ใหญ่ที่ทำงานอยู่เขาล้านนั้นก็นั่งลงไหว้กราบนะฮะ รู้เลยว่าเป็นพระราชินีแท้จริง ศูนย์เขาล้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ศูนย์เขาล้าน ศูนย์เขาล้านเป็นศูนย์หนึ่งที่ชุบชีวิตผม มาถึงปัจจุบัน ไม่มีศูนย์เขาล้านเนี่ยคือผมไม่มีชีวิตอยู่
วันนั้นผมภูมิใจของน้ำพระทัยของพระองค์ท่านอย่างมาก พระองค์ท่านมีน้ำใจมาช่วยเหลืออพยพชาวกัมพูชาทั้งหลาย พระพักตร์พระองค์ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสกับชาวกัมพูชาที่อพยพลี้ภัยสงครามมาในวันนั้นครับ
ปลื้มใจก็แบบท่านมีน้ำใจก็เขมรเยอะ ก็รู้ว่าเขมรลงมาแล้วไม่มีอะไรกินน่ะ ท่านก็มาช่วยเหลือ ท่านก็ใจดีกับประชาชนเยอะเลย มายิ้มแย้มมาจับมือคนป่วยคนไหล ท่านก็ให้หมอพยาบาลให้ยาให้อะไรรักษา ชีวิตฉันน่ะเหมือนเกิดใหม่เองเนี่ย เหมือนคนที่ตายแล้วได้เกิดใหม่อะ
คือเขาเก็บร่างของแม่ผม ผมกับแม่เนี่ยไว้ใต้พุ่มไม้แล้ว เขาก็เอาของเสื้อผ้ามาหมด ในตอนนั้นนะผมคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว พอผมลืมตาเช้าขึ้นมาประมาณตี 3 นะครับ ผมลืมตาผมก็อยู่ในประเทศไทยแล้ว ผมไม่ตายแล้ว ผมมีชีวิตใหม่ได้ก็เพราะท่าน ตอนนั้นพระราชินีเสด็จมา เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นท่าน บรรยากาศตอนนั้นมีทั้งผู้ล้มป่วยนะฮะ ผู้บาดเจ็บสาหัส ผู้นอนตาย คือมีทุกรูปแบบนะครับ ส่วนผมเนี่ยตอนนั้นมีแต่หนังหุ้มกระดูก ผอมมาก ผมจำได้ดีว่าท่านเสด็จมาตอนนั้นก็ให้นม ให้อาหาร และก็วิตามินนะครับ ชาวกัมพูชาเหล่านั้น ผมก็หนึ่งในนั้น ก็รู้เลยว่าเรารอดตายแล้ว